สวัสดีครับ อยู่กับรายการขายบ้านขายช่องนะครับ รายการที่จะพาไปดูอสังหาเทพในทำเลฮิตครับ วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันที่ย่านภาวนาหรือย่านลาดพร้าว 41 นั่นเองครับ มาถึงแล้วนะครับคอนโด Regent Home 12 ลาดพร้าว 41 นั่นเองครับ คอนโดนะฮะตั้งอยู่บนถนนลาดพร้าว ซึ่งใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวมากเลย แล้วก็ใกล้โชคชัย 4 ด้วย แล้วก็ใกล้ MRT ลาดพร้าวฮะ และอีกไม่นานสถานีภาวนาตั้งอยู่บนถนนลาดพร้าวก็ใกล้จะเสร็จด้วยนะครับคอนโดนะฮะจะมีด้วยกัน 3 ตึกนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งห้องเนี่ยอยู่ตึก A ชั้น 8 ครับผม มาถึงตัวห้องกันแล้วนะครับ ห้องเนี่ยมีขนาด 31 ตารางเมตรนะฮะ ตกแต่งสไตล์มินิมอลก็คือว่าไม่ให้อะไรมาเลยนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ มุกไม่ฮาพาเครียดนะครับ โดยส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะครับ ห้องนี้จะเรียกว่าได้ครบพร้อมอยู่เลยทีเดียว โดย layout ของห้องนี้นะครับจะแบ่งได้เป็น 5 ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องน้ำ ระเบียง แล้วก็ครัวนั่นเองครับ โดยห้องนี้นะครับจะมีพิเศษตรงกลางนะครับ จะมีที่กั้นเนี่ยสามารถดึงเปิดปิดแบ่งแยกได้เป็นสัดส่วนนะฮะ สามารถกันเสียงได้ซึ่งห้องอื่นเนี่ยไม่มีนะครับ มากันที่โซนถัดไปนะครับ จะเป็นโซนระเบียง ซึ่งเป็นวิวสระว่ายน้ำเลยนะครับ ซึ่งทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเข้าเป็นห้องครัวนะฮะ ซึ่งครัวเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามีเฟอร์ชุดครัว built-in มาให้นะครับ วัสดุเนี่ยเป็นเกรดที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ มากันที่ส่วนสุดท้ายนะก็เป็นโซนห้องน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งจะแยกโซนเปียกโซนแห้งเนี่ยไว้อย่างดีเลยนะครับ โดยห้องนี้นะครับตั้งราคาไว้ที่ 1,490,000 บาทนะครับ ย้ำ 1,490,000 บาทนะฮะ ราคานี้นะครับถือว่าเป็นห้องที่ถูกที่สุดในโครงการเดียวกันนะครับ เพราะว่าท่านที่สนใจจะซื้อเนี่ยจะได้เฟอร์ใหม่นะครับ พร้อมอยู่เลยทั้งหมดนะครับ ที่เห็นในวิดีโอเนี่ยได้ไปหมดเลย เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็เกือบครบนะฮะ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่าขาดไมโครเวฟเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับผมและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าผู้ซื้อเนี่ยสามารถยื่นสินเชื่อกู้ได้เต็มจำนวน 1,490,000 บาทนะครับ ส่วนใครที่มองไว้สำหรับลงทุนเนี่ยห้องเนี่ยก็ปล่อยเช่าได้ถึง 8,000 บาทถึง 9,000 บาทเลยนะครับผม ซึ่งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางของคอนโดกันนะครับ ส่วนกลางนะฮะจะมีสระว่ายน้ำนะครับ มีฟิตเนส มีที่จอดรถนะฮะ และระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ ซึ่งนิติที่เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลย เป็นไงบ้างครับกับคลิปที่ผมเพิ่งนำเสนอไปนะครับ หากใครสนใจอสังหาตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0652642636 หรือว่าช่องทางนะครับผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ และเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจที่จะติดตามบ้านและคอนโดนะฮะหลังต่อไปที่ผมจะนำเสนอเนี่ยสามารถติดต่อได้ช่องทางนี้เหมือนกันครับ และสุดท้ายนี้นะครับ หากท่านใดนะครับสนใจที่จะขายบ้านหรือคอนโดนะครับในกทมนะฮะสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีทีมงานนะครับคอยรับซื้อบ้านและคอนโดเนี่ยทั่วทั้งกรุงเทพนะครับ แล้ววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับ